สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะครับ และนี่คือแงะตัวอย่าง WandaVision ครับผม หลายๆคนคงจะดูตัวอย่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือซีรีส์จากจักรวาลมาเวลเรื่องแรกนะฮะ ที่กำลังจะยกขบวนพาเหรดมาฉายใน Disney Plus นะครับ บ้านเราเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีข่าวเลยนะครับว่า Disney Plus จะมาทำตลาดตอนไหนนะครับ เงียบกริบเป็นป่าช้าเลย คาดว่าคงไม่น่าจะทันนะครับเนี่ยปลายปีนี้ เรื่องนี้จะสตรีมมิ่งธันวาคมนี้แล้วนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เรามาดูตัวอย่างดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ข้อมูลเนี่ยก็ได้จากเพจหมาโรงหนังเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับหนังแล้วก็แงะตัวอย่างได้ดีนะครับ ข้อมูลรายละเอียดดีมากก็เลย ขอข้อมูลน้องเข้ามาทำนะครับ มาพูดคุยตามสไตล์คอเป็นหนังนะครับ ใครดูมาแล้วก็มาพูดคุยเสริมข้อมูลกันได้นะครับ ว่าเฮ้ยมันน่าสนใจขนาดไหนนะ WandaVision ผมไม่ได้ reaction นะครับ เพราะว่าตัวอย่างไม่มีซับไทยนะครับใน Marvel ไทยไม่ได้ทำครับอ่ะไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าในฉากต่างๆในมีอะไรบ้างนะ นี่ผมไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับ comics หรือว่าอ่านข่าวมาเท่าไหร่นะ โดยซีนแรกนี้นะครับเราจะได้เห็นแวนด้าและก็วิชั่นเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่น่าจะอยู่ในช่วงปี 1950 นะครับ แล้วก็พวกเขาเนี่ยแต่งงานกันด้วยนะฮะ ใส่ชุดแต่งงานเลยชุดสูทแล้วก็ชุดแต่งงานสาวสวยเจ้าสาวนะครับ Just Married นะฮะเรียกได้ว่าเป็นข้าวใหม่ปลามันเลยนะเนี่ย แล้วเราก็จะได้เห็นเหมือนการใช้ชีวิตของทั้งคู่นะครับวิชั่นมาอยู่กับวันด้านะครับ แล้ววิชั่นเนี่ยก็ได้แปลงเป็นคนธรรมดานะฮะ จากหน้าตาสีแดงๆเนี่ยฟุ๊บๆกลายมาเป็นลักษณะคนที่เหมือนเคยได้เห็นใน Infinity War แล้วนะครับ แสดงโดยพอลเบตตานีนะฮะ ซึ่งดูเหมือนวันด้าเนี่ยจะเป็นคนใช้พลังของตัวเอง เปลี่ยนหน้าให้กับวิชั่นซะด้วยนะครับ มาเป็นเวอร์ชั่นคนเนี่ยก็หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ยเชื่อว่าช่วงแรกๆเนี่ยน่าจะดำเนินเรื่องไปแบบซิทคอมนะ มีเสียงตลกแบบเป็นธีมหลังอะไรอย่างนี้ด้วย คงจะมีความตลกแล้วก็โรแมนติกนะครับ หวานแหววกันเลยชีวิตคู่ ฉากต่อมาเนี่ยเราจะได้เห็นขวดไวน์นะฮะกำลังถูกรินใส่แก้วไวน์นะครับ ซึ่งดูเผินๆเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรนะวันด้าใช้พลังแบบว่าเหมือนแบบโอ้โหพลังจิตยกใส่แก้วเลย แต่ทางหมาโรงหนังเนี่ยบอกว่าให้สังเกตคำว่า Maison du Mépris นะฮะ ซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลมาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะได้คำว่า House of Contempt นะครับ เป็นการพูดถึงเรื่องราวใน comics ที่เรียกว่า House of M ครับ House of M เนี่ยเป็นเรื่องราวใน comic ที่วันด้าไม่สามารถควบคุมพลังได้นะฮะ แล้วก็ทำให้โลกนั้นเนี่ยไปอยู่ในมิติของเธอและครอบครัวมนุษย์กลายพันธุ์เป็นใหญ่ทำให้มิตินั้นเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ Avengers Endgame เนี่ยเธอคงจะเสียใจมากนะครับกับการจากไปของวิชั่นนะครับ และอาจจะแบบเสียทรงเสียศูนย์น่ะควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้ แล้วก็สร้างมิตินี้ขึ้นมาเพื่ออยู่กับวิชั่นนะฮะจากที่ดูในตัวอย่างแล้วก็น่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะก็วิชั่นน่ะตายไปแล้วใช่ไหมจะกลับมาได้ยังไงก็เพราะพลังของวันด้านี่เองครับ เขาคงจะแบบหลง แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับ สิ่งปลอมๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนั้นนะฮะมันหลบอยู่ในมิติที่สร้างขึ้นมาเองอ่ะ เพ้อฝันไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยากจะใช้ชีวิตกับวิชั่นครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นพล็อตหลักๆเลยนะของ WandaVision นะครับ ซีนต่อมานะครับเนื่องจากมิตินี้ถูกสร้างขึ้นมาทำให้วิชั่นจำอดีตของตนเองไม่ได้ครับ ทีนี้สำคัญเลยนะครับเราจะเห็นว่าแวนด้ากับวิชั่นเนี่ยเหมือนจะมารับประทานอาหารกับคุณตาคุณยายซึ่งถ้าให้เดาน่าจะเป็นเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็มีการคุยกันบนโต๊ะอาหารนะครับคุณยายเนี่ยก็ถามว่า ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานมานานขนาดไหนแล้วย้ายมาจากที่ไหน ทำไมยังไม่มีลูกซึ่งแวนด้าเนี่ยก็ตอบไม่ค่อยจะได้นะครับกำกวมกำกวมและทีนี้วิชั่นก็พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวผมพูดแทนเองอะไรประมาณนี้แต่วิชั่นพูดไปพูดมาแกเหมือนจะตอบแต่แกก็เฮ้ยตอบไม่ได้เพราะแกไม่ได้มีความทรงจำส่วนนั้นนะครับก็เลยกลายเป็นแบบว่าพอถูกถามจี้ใจดำแวนด้าเนี่ยก็แบบอาจจะโป๊ะแตกตรงนี้หรือเปล่า น่าสนใจมากแล้วน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งมิติของแวนด้าเนี่ยโหมีคนปกติอะไรอย่างนี้ด้วยนะมันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้ฮะคุณตาแม่งเคาะโต๊ะแรงเลยอาจจะทำให้แวนด้าเนี่ยสติกระเจิงก็ได้นะจังหวะนี้ ซีนต่อมานะครับเราจะได้เห็นวันด้ายืนอยู่กับวิชั่นนะครับตรงนี้มีสีสันฉูดฉาดแล้วนะครับซึ่งถ้าให้ผมพูดเพิ่มเติมนะฉากนี้วันด้าน่าจะใช้พลังครั้งแรกนะครับในการสร้างมิติแล้ววิชั่นโผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเซอร์ก็เหมือนประมาณว่านี่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆเหรอเกิดขึ้นได้เหรออะไรประมาณนั้นนะครับเป็นมิติที่นางสร้างนั่นแหละแล้วมีการโยงด้วยนะครับหมาโรงหนังบอกว่าการที่วันด้าสร้างแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้มันเกิดอันตรายต่อมิติโดยรวมครับและหมอแปลกก็ต้องมาแก้ไขกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้จะโยงเข้าภาคต่อของหมอแปลกอย่าง Doctor Strange in the Multiverse of Madness น่าสนใจครับก็นั่นแหละหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าพอใช้พลังทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันเลยมีลูกด้วย ตัวละครนี้นะครับเราจะได้เห็นตัวนี้ในตัวอย่างครับ2ฉากใหญ่ๆครับดูเหมือนเขาใส่เหมือนชุดออกกำลังกายนะครับนั่งอยู่ตรงครัวนะครับหมาโรงหนังนี่บอกว่านักแสดงคนนี้ชื่อแคทเธอรีนฮานนะครับรับบทเป็นเพื่อนบ้านที่อยากรู้อยากเห็นครับ คาดว่าเธอคืออากาธาฮาร์สเนต mentor ของแวนด้าใน comic เธออาจจะเป็นคนที่เชื่อมไปหมอแปลกภาค2อ๋อบอกอย่างนี้ซึ่งก็เป็นไปได้ที่เธออาจจะเป็นวายร้ายของเรื่องนี้ก็เป็นได้อ๋อเหรอซึ่งในตัวอย่างเธอใส่ชุดแม่มดด้วยทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่าเธออาจจะมารับบทเป็นตัวละครนี้ซึ่งแม่มดเนี่ยก็บอกว่าวิชั่นเนี่ยได้ตายไปแล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่ธานอสดึงมณีออกไปจากหัวใน Infinity War นะนี่ผมเดานะว่าอีเจคนนี้น่าจะเป็นตัวป่วนที่ทำให้แวนด้ากับวิชั่นเนี่ย มีปัญหาในการใช้ชีวิตในมิติแน่นอนครับตัวเสือกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ฉากนี้นะครับที่เราจะได้เห็นลูกของวันด้า กับวิชั่นเนี่ยเป็นฝาแฝดใน comic มีชื่อว่าสปีดและก็วิกเคนนะครับสปีดคือลูกชายที่มีความเร็วเหมือนกับควิกซิลเวอร์ใน comic โอ้โห งั้นเลยเหรอส่วนวิกเคนก็คือลูกชายที่มีพลังคล้ายกับสกาเลตวิชผู้เป็นแม่ที่มีพลังเวทมหาศาลโอ้ เจ๋งนะเนี่ยแต่ว่าจะมีแค่ในมิตินี้หรือเปล่าวะ น่าสนใจนะครับเนี่ยมีลูกกันด้วยนะครับคงจะแบบมีความสุขมากๆอะเนาะ ฉากต่อมานะครับเราจะได้เห็น แวนด้าและก็วิชั่นเนี่ยแต่งชุดที่เหมือน comics นะฮะอารมณ์ประมาณว่าในซีรีส์นี้ให้ทั้งคู่เนี่ยแต่งตัวไปร่วมงานฮาโลวีนแล้วก็เคารพต้นฉบับสักนิดนึงนะฮะแวนด้าเนี่ยใส่ชุดสีแดงเซ็กซี่เชียว ก็มีแฟนๆหนังเนี่ยเรียกร้องอยากเห็นแวนด้าใส่ชุดนี้นะตั้งแต่อเวนเจอร์แล้วส่วนวิชั่นเนี่ยเป็นชุดสีเขียวเหลืองนะฮะโอ้ ตลกดีไม่น้อยเลยนะผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นการ fan service เป็นแฟน comic แหละครับงานนี้ฉากต่อมานะครับเราจะได้เห็นวันด้าครับนั่งอยู่ตรงโซฟาแล้วก็ใช้พลังในการเปลี่ยนแปลงความจริงครับ ดูเหมือนว่าเธอจะทำอะไรสักอย่างนะครับนี่อยู่ในยุคปัจจุบันแล้วนะเนี่ยเหมือนเธอจะเปลี่ยนเครื่องใช้ภายในบ้านเว้ย ไม่แน่นะครับว่าเธอเวลาเธอไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยเธอจะเปลี่ยนหนีความจริงจากอะไรบางอย่างแน่ๆเลยนะอย่างเช่นอยู่ในยุคปัจจุบันแล้วเธออยากจะเปลี่ยนไปยุคเก่าเธอก็ไปยุคเก่าเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยไม่รู้ว่าฉากนี้คือฉากท้ายๆหรือฉากเริ่มต้นนะ แต่ดูหน้าเธอจะเคร่งเครียดน่าดู ฉากนี้สำคัญนะครับเราจะเห็นตัวละครหนึ่งนะครับถูกผลักออกมาจากมิติของวันด้าครับเป็นผู้หญิงอ่ะบินบินอยู่เนี่ยชุดสีแดงฟ้า มีชื่อว่าโมนิก้าแรมโบ้นะครับถูกผลักออกมา พอมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเขาเปลี่ยนชุดกลายเป็นสีฟ้าขาวเป็นหญิงผิวดำนะครับเนี่ยขออภัยนะที่ผมเรียกว่าผิวดำนะช่วงนี้ต้องย้ำอีกทีนะเขาบอกว่าเวลาเรียกคนผิว ดำเนี่ยให้เรียกคนผิวดำไปเลยอย่าไปเรียกคนผิวสีนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบแตกต่างกันเกินไปให้เรียกผิวดำไปเลย ซึ่งพอถูกผลักออกมาจากมิติเนี่ยนางไปนอนสลบอยู่นะครับแล้วก็มีกลุ่มคนที่มาจากองค์กรซอส ที่ปรากฏตัวใน end credit ของ Spider-Man Far From Home ครับซึ่งเป็นหน่วยที่เฝ้าระวังภัยอันตรายจากนอกโลกไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าซอสเนี่ยส่งเธอไป เพื่อเข้าไปมิติหรือเปล่านะฮะแล้วมารอดูผลงานไงถูกผลักออกมาอะไรแบบนี้หรือเปล่าอาจจะแบบให้ไปช่วยหยุดยั้งแวนด้าหรือเปล่านะแต่โดนแวนด้าแบบไม่สามารถหยุดยั้งได้ไงแวนด้าแม่งพลังเยอะแล้วก็เก่งด้วยนะครับแล้วหน่วยซอสเนี่ยเหมือนมาแทนอะไรหน่วยชิลใช่ไหมล่ะก็อาจจะเป็นองค์กรที่ปกป้องโลกต่อมานะครับแล้วต่อไปเนี่ยอาจจะต้องพึ่งหมอแปลกไงเข้าไปในมิติของแวนด้าแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องราวนั่นแหละในหมอแปลกหนังภาพยนตร์อาจจะโยงไปทางนั้นได้นะมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะถ้าให้ผมอ่านเกมนะ ต้องพึ่งหมอแปลก แล้วตัวละครเนี้ยโมนิก้าแรมโบเนี่ยเฮ้ยเธอปรากฏตัวในจักรวาลภาพยนตร์ครั้งแรกในกัปตันมาเวลมาแล้วตอนที่เป็นเด็กครับเธอเป็นลูกของเพื่อนกัปตันมาเวลครับขนลุกเลยนะครับเนี่ย มีบทบาทจริงๆนะฮะแล้วมีพลังด้วยนะใน comic อะใน comic บอกว่าเธอจะมาเป็นสเปกตรัมได้รับพลังในการควบคุมแม่เหล็กไฟฟ้าและรังสีเฮ้ยน่าสนใจครับ ไงก็แล้วแต่ต้องรอดูกันแหละครับเชื่อว่าซีรีส์ WandaVision เนี่ยเท่าที่ดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ยสำหรับผมนะมันน่าจะแบ่งเป็นช่วง3 part อ่ะมีความเป็นหนัง comedy โรแมนติกแน่นอนครับที่แบบว่าเป็นทั้งหนังรักทั้งหนังตลกในช่วงแรกๆนะแล้วก็ได้อิงกับบรรยากาศซิทคอมของอเมริกาในยุคต่างๆนะครับแล้วจุดเด่นเนี่ยน่าจะเป็นการที่เปลี่ยนเครื่องใช้เสื้อผ้าหน้าผมไปตามยุคตามสมัยนะครับจุดเด่นน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นหนังรักเลยนะแล้วช่วงกลางๆเรื่องไปเนี่ยน่าจะมีดราม่าครับดราม่าหนักๆเลยพอแวนด้าแกเริ่มได้สติแล้วว่าเฮ้ยแกใช้มิติของตัวเองนี่นาเรื่องราวที่เขามาอยู่เนี่ยเป็นมิติหลอกนี่นาก็น่าจะเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะมีองค์กรซ้อนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกลายเป็นแอคชั่นเล็กๆหรือมั้งตอนจะจบอะไรอย่างนี้นะเดาว่าอย่างนั้นนะครับมันจะจบยังไงอะไรยังไงเนี่ยรอดูครับโอ้ยน่าสนใจจริงๆโอเคครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์เพจมาโรงหนังด้วยนะครับเพจน้องเขาทำดีจริงๆแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่ donate มาเป็นกำลังใจด้วยครับคลิปนี้มีคุณวันชนะสงวนพงษ์5บาทครับและก็คุณพีรวัชชัยแซ่เต็ง13บาทครับขอบคุณทั้งคู่ด้วยที่สนับสนุนเข้ามานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับแงะตัวอย่างบ๊ายบาย